อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาสปุริขปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะ โพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโป เสถิกิจจิเทโวเยสโกปัจจังทัสมิงกินเนวาทัตตา ปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหุ ชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปาสเมตุเต สกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตมังวลัง ปริลาโหปสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสัน ตุปัทถวาสัพเพพยาวูปาสเมตุเต สกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวลัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโรคาวูปาสเมตุเต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะระณะสัมปันโนสุคะโตโลกะวิทูอนุตตะโรปุริสะทัมมะสารถิสัตถาเทวะมะนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาสปุริคปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยสัทธาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมังโปสัตถุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปัจ ชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนางสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมะ อุตตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปัสเม ตุเต สกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง ปริลาหูปัสสามนังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปะสเมเตตุเต สกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรัง อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปัสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัต สาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปโพตัญจะมหาราชา ตวังมังโปสตุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสติกินจิ เทโวเยสังโกปัจชังทัสมิงกินเนวา ทัตตาปิยังกันตังปาริปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนะ